สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตสินค้านะคะ Beyond Magi Plus ว่าทานแล้วจะช่วยในเรื่องกำจัดสารพิษได้อย่างไรนะคะ เราจะมาจำลองเหตุการณ์นะคะ แก้วสองใบนี้ แก้วใบที่ 1 เปรียบเสมือนคนที่ 1 และแก้วใบที่ 2 ก็เปรียบเสมือนคนที่ 2 นะคะ อันนี้คือน้ำเปล่า น้ำที่เราดื่มกันนะคะ เปรียบเสมือนน้ำเลือดเนาะ น้ำเลือดที่ไม่มีสารพิษนะคะ เทไปในแก้วใบที่ 1 ต่อไป อันนี้คือแอลกอฮอล์ล้างแผล ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนของสารพิษนะคะ สารพิษเรารับมาจากทางไหนบ้าง ความเครียดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ทำงานหนักพักผ่อนน้อย นอนดึก กินเหล้าสูบบุหรี่ หรือมลภาวะทางอากาศ หรืออาหารที่ปนเปื้อนไปด้วยสารพิษนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เรารับประทานยาในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ อันนี้คือตัวแทนของสารพิษนะคะ เทไปในแก้วใบที่ 2 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดื่มผลิตภัณฑ์ Beyond Magi Plus นะคะ เพื่อดูแลเลือดดูแลตับเราได้อย่างไรเนาะ เทเลย ค่ะ อันนี้เทไปอย่างละครึ่งฝานะคะ แล้วเรามาสังเกตดูว่าจะเป็นอย่างไร แก้วใบแรกสังเกตดูว่าน้ำเลือดที่ไม่มีสารพิษเมื่อดื่มมากิพลัสไปปุ๊บ ดูดซึมพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนแก้วอีกใบ เมื่อดื่มมากิพลัสเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะ สังเกตได้ว่ามากิพลัสเนี่ยจะไปดักจับสารพิษ เห็นไหมคะ นี่เป็นวุ้นเลย มากิพลัสเขาจะไปดักจับสารพิษอนุมูลอิสระ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดทำงานหนักพักผ่อนน้อยเนาะ ที่เป็นสารพิษที่สะสมทุกวันทุกวัน ทำให้เลือดเราเนี่ยปะปนไปด้วยสารพิษ พอเลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ เลือดที่ปนเปื้อนไปด้วยสารพิษ ก็ส่งผลให้ร่างกายเราเจ็บป่วย ก็เราก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นก็อยากจะชวนทุกๆท่านมาดูแลเลือดดูแลตับกำจัดสารพิษด้วย Beyond Magi Plus นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ